จ้าทุกคนค่ะรถมาตรงนี้รถมีได้ไหมอ่ะไปไปทำอะไรเอาไปได้ใช่ไหมตื่นเต้นปะไปทุกคนพี่โซมสวัสดีค่ะพี่โซขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณข้าพี่ซื้อของแอนโซนซารีอะไรครับไม่รู้ยังไม่ใช่คน นานานพี่เบนน้องน้องอเ้าเบลของให้หน endeu, ่อยครับยอมไแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ส้มจ๋านี่ได้วย น้ำเย็นตาดุเลยตร่มตาตุ่มตาแล้าสมมุติว่าเด็เพียร์สั่งแล้วทำยังไงอย่างยรกมือจับรถแล้วคุณบอกว่ามังเกิ้เหรอคุบอกว่าใช่แล้วแบเขาบอกเอามอจับรถแล้วสรุปแล้วเปนเรื่องยังไว่าเจ๊พลอยอไม่มาทุกคนต้องสอบขึ้นทางเยอะขึนสอได้ พี่ปอยพี่ปานท่านี้ก่อนเน่ดใช่ไหมเร่ยาเริ่จะเซอร์ไพรส์พี่เบนกันค่ะแล้วแล้วอันนี้ฉัน่ามจริงเน่ดยใช่ไหมั้่มไม่่ไหมน่มน้ำ่แล้วนะไม่เดินไ่ไปที่นั่นเหนือส หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดสี่ใช่หรอหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดี้าแล้วก็สี่สามสี่มต่จริงอ่ะเราจะไปไม่ตรงกับจังวัดเราไหสบายพี่เบนค่ะได้ยังได้ยังพี่ิผมฉันหนหน้าแล้วก็รักมัน ใช่ตักน้ำก่อนนะเนียไปต่อเลยเธอวันนี้เหรอวันนี้ใช่เพราะต้อหลาวันนี้องสามห้าไทยเจ็ดแล้วดเซนกพี่ลองนักเช่อวัหนึ่งถ้าพี่ไม่นัดหนึ่งสามสมมติถ้ามันไปสี่ที่จากังหวได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่แ อยู่ค่ะว่าจะนี่แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมยอะขอบคุณค่ะอยู่พร้อมรลับแล้วคุณอมกับหนักค่ะขอบคุณค่ะไมู่ไรูปดูปดับอกว่าให้อีกหนึ่งพันเดี๋ยววันที่ขคุณ่ะลูทยังไม่มาแล้วแต่ลูทายโพยาไม่ถ่ายรูปตอนไหนถ่ายรูปก่อนทุกคนถ่ายรูก่อน เฮ้ยเ่อยวเร่อยลดกำลังสร้างข้าวอยู่ไง้าแนวไรกะางไรอะเ้ยมปก็ปิดไม่ซื้อหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ไปเออ ก็เหนื่อยกันอ๋อแยกกันเด็กก็หนีพลังผิแม่อยากกินนมชมพูโเคไหนี่อะ่เนี่ยนี่แตว่ามีคนมั้งตอนนี้เราวันนับพี่เบนพี่ตูเนี่ยระวังระวังหน่อีระวงลูกปวมากเลยพี่เทมีคนมาหาก็ระวังระวอะไรวันนี้ว่ามีคนมาหามีแต่คนโดนอาวุธ มามี้ัมล yeah. oh, oh, ืมลูกสาวโอเคโอเคเอแล้วขอบคุ่ค่ามามีเดี๋ยวหนูเอาประจิดให้พี่เด็กยวน้องแต่งหน้าก่อนขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ส้มด้วยนะคะว้ายพี่ส้มคนสวยของน้องพี่ส้มอะ เป็นยังไงบ้างกลับหรือยังกลับจากโรงพยาบาลหรือยังเอยเหน่อยทุกคนเจ็ดร้อยคนคนดูเจ็ดร้อยคนใช่ไหมกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมเมื่อกี้พอสาวๆทำอะไรกันไม่ได้รางวัลด้วยได้รางวัลด้วยเออใช่ๆ้ใเซอร์ไพรส์ใครนะคะเซอร์จีเบนเหมือนกันเลยอะ นี่อาจจะขอที่หมือยเด้มสวัสดีค่ะสนุกมากหามะ